สักคลิปหนึ่ง
สวัสดีคุณตันภาสกรนาทีนะครับผม
จำแม่นเลย
<laughs> จำแม่นเลยพี่ตันนะวันนี้ผมสองคนแต่งเพลงให้พี่ตันนะครับผม วันนี้แต่งเพลงให้พี่ตัง ภาสกรทีอะ อยากจะแต่งเพลงนี้ให้นานละนะ
เป็นไร
เป็นคนเมา
เสียงเป็นไร
อิชิตัน กินวันละ10 ขวด ไม่เคยถูกเลย เพลงนี้แต่งเองนะพี่ตัง ในแววตาที่ผมได้มองตัน จะไม่รู้ว่านาฬิกา มันใกล้จะได้เวลา และทำให้รู้ว่าคงไม่ได้ตัง ที่เบอร์นั้นเข้ามานั้น ไม่เคยเป็นเบอร์ของตัน เลย เคยฝันไว้สักวัน ว่าคุณตันคนคนนั้นขับปอร์เช่มาวันนี้สิ่งที่ท่านให้ผมนั้นควรจะดีจำวันนี้ จนวันสุดท้าย แล้วตันก็เดินจากไป ปล่อยผมนั่งเหงาคนเดียวลำพังใต้ทุนโต ส่งแล้วเป็น20ฟ้าไป แล้วก็ต้องมานั่งมานอนต้องคอยร้องไห้ พออดตัง
เฮ้ยคุณตันโทรมา
คุณตันโทรมาคุณตัน
ฮัลโหลสวัสดีครับ อ้าวเพื่อนกู
ไม่ใช่คุณตัน
ฮัลโหลว่าไง อยู่บ้านอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
พรุ่งนี้เอาเลยเหรอ
นี้เลย
กี่โมง
สั่งอิชิตัน10 ขวดได้ไหม
โอเคโอเคมากี่โมงบอกด้วยนะ เออแค่นี้ กำลังอัดคลิปถึงคุณตันอยู่
กับคลิปเบื่อ โอ้โห
ฮะ เออโอเค พรุ่งนี้ค่อยว่ากันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันโทรมาหาแล้วกัน
พรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะพี่ตัน
บ๊ายบาย เพื่อนกูโทรมา
ใครอ่ะ
ไอจี
แล้ว ก็อยากจะบอกว่าทุกวันนี้ตังไปกินโรงเรียน
หมด
หมดเพราะอิชิตัน
เดี๋ยวฝาอยู่ไหนวะ
ดูฝาได้เลยอ่ะ ฝานี้มีเป็นพันฝา มีตั้งแต่อิชิตันรสชาเขียว
เฮ้ย
original
ฝาหาย
เย็นเย็นรสน้ำผึ้งผสมมะนาวมีปะวะ โอ้ แล้ว เมื่อไหร่จะได้ปอเช่
พูดธรรมดาเหรอมั้ง
ทุกวันนี้เนี่ย ไม่ได้หวังเลย iPhone 5s สีทองสักเครื่องเหรอพี่ตัน ผมใช้ไอตาย ที่ถ่ายนี่อยู่ก็ยืมเขามาถ่าย มีโทรศัพท์ใช้เลยอะ ตังเรียนก็ไม่มี อยากขอพี่ตันอุปถัมภ์หน่อยได้ไหม ขอส่งเสียผมเรียนจบจากม.6 ได้ไหม ผมมันคนจน
นี่ได้ฝาหนึ่ง
นี่นะผมเพิ่งส่งไปเมื่อตอนเย็น อยู่ในตะกร้ารถเพียบหมดเพื่อน
หน้าตะการหน้ารถมี
โอ้ผมไม่อยากจะพาไปมันมืดฝนตก นี่จะไม่ติดฝนตกไปดู หน้ารถนี่มีเต็มเป็น10 ฝา20 ฝาพี่ตันรู้ป่ะ รู้เปล่า ขอบคุณพี่ตันมากมึงลื้ออะไรหวะ นี่พี่ตันขาย20 บาทเอาปะ
เฮ้ย
20 บาท อะไรอ่ะ
อันนี้ออกสื่อไม่ได้
อันนั้นคืออะไรวะไม่รู้เลย นี่พี่ตัน จิวใส่หูอ่ะเท่พี่ตันลองดู
อัดคลิปใหม่เหอะไม่ต้องพูดหรอกไอ้เหี้ยกูรำคาญเสียงมึงอะ
นี่ให้พี่ตันอ่ะพี่ตันจะได้รู้ว่าเรารักพี่ตันแค่ไหน I love อิชิตัน ว้าว ว้าวว้าว
เนี่ยมึงจะโดนไป เฮ้ยถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายไหม
ขอร้องนะพี่ตัน ขอ ตังค์สักแสน
ขอหน้าด่าน
ขอไอโฟน5s เครื่องกันอะ คนละเครื่องสองคนนี่แบงค์ เฟสเฟ่ส่วนผมกันอะดรีนาลีนจำชื่อเราสองคนไว้สักวันหนึ่งเราจะต้องยิ่งใหญ่แบบคุณให้ได้มันคือความฝันของผมแต่ตอนนี้ทำไม่ได้เพราะไม่มีตังค์ <laughs> กูขอตังค์พี่ตันก่อน ล้อเร่งหน้าที่อัดมาทั้งหมดนี้เพียงแค่จะมา ทำให้พี่ตันมีความสุขนะครับก็สวัสดีวันฉัตรมงคล <laughs>
เพื่ออะไรเนี่ย
เอาสวัสดีเหมือนเขามีสวัสดีปีใหม่สวัสดีวันสงกรานต์เราสวัสดีวันฉัตรมงคลสวัสดีครับ